ฝันเห็นฝูงผึ้ง ทำนายว่าช่วงนี้อาจจะได้รับอุบัติเหตุ ทำให้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ ชีวิตจะราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อย จึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหา ด้านความรัก คนโสดอาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาแทรกให้ยุ่งยากใจได้ คุณจะพบกับเพื่อนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจ ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือไม่ก็ตาม จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณหวังไว้ ดวงการเงินการงาน งานที่ใช้การเจรจาจะไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่นๆ หรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆ ยื่นมือเข้ามาช่วย คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาบัตรเครดิตของคุณ เพื่อรูดซื้อของชิ้นใหญ่ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเรื่องของงาน และจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี เลขนำโชคเด่น 0 1 6 เลขนำโชครอง 0 1 4 6 7 1 5 2 3 1 0 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ